สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็พบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับ มื้อนี้ก็ เก็บรายละเอียดของดอกบัวสั้นสั้นนอก สั้นนอกครับ คือเอามาแซมอีกเนาะแซมซ่องกลาง สั้นนอกแต่แรกก็แล้วแล้วเนาะ แต่ ผู้เฒ่าแม่ คำจังหันเพิ่นล่ะ เพิ่นว่าอยากห่างเบิ่งบ่งามว่าซั่น เสริมมันได้อีกบ่ซั่นเพิ่นว่า ก็เลยเสริมให้เพิ่นเนาะเสริมอีกเป็นสั้น ทั้งหมดเป็นสี่สั้นเนาะครับเอาไปมาเป็นสี่สั้นทั้งหมด ก็เลยเสริมให้เนาะช่วงนี้ ครับงวด ช่วงนี้ก็มีตัวเด็ดมาฝากคือเก่านะครับ ได้มาจากพ่อใหญ่จันเนาะ พ่อใหญ่จันเพิ่นก็ขี่รถลงเมียบางหันละพ่อใหญ่จันเนาะเพิ่นมานั่งสมาธิเอาอยู่หม่อง กุฏิน้อยเพิ่นคือเก่าหั่นละ มื้อนี้ได้อีกแล้วหางหนึงว่าซั่น จอดรถคุยกันอยู่ทางลงเนาะ มายามใดเพิ่นก็จอจอดหวัดดีสุยาม เพิ่นหวัดดีคันเฮาบ่หวัดดีเพิ่นเพิ่นก็หวัดดีก่อนเนาะ ก็ เพิ่นก็เป็นคนที่ ปฏิบัติธรรมดีเนาะครับเนาะเห็นผู้ใดก็หวัดดีหมด พ่อใหญ่จัน เพิ่นได้อีกหางหนึ่งเนาะมื้อนี้เพิ่นก็เลยเอามาฝากท่านผู้ชม แอดก็เลยถามว่าได้บ่มื้อนี้ว่าซั่นได้อยู่หางหนึ่งว่าซั่น มื้อนี้ก็สิได้เอามาฝากท่านผู้ชมคือเก่าเนาะมื้อนี้ ครับช่วงนี้ก็เฮ็ดดอกบัวอยู่ ทางพระปางประธานพรเนาะครับ ลักษณะด้านหน้าของพระปางประธานพรนี่ก็ เป็นลักษณะนี้เนาะครับดอกบัวก็ซ้อนซ้อนกันคือกันเนาะ เป็นดอกบัวซ้อนกันเนาะครับ ถ้าหากบัวขวมบัวหงายก็งามไปแนวหนึ่งถ้าหากเฮ็ดบัวบานก็งามไปแนวหนึ่งเนาะครับ ก็งามคนละแบบถ้าหากทาสีแล้วก็คงสิงามเนาะ งามไปคนละแบบ ด้านนี้ท่านได้แล้วครับ ก็สิเฮ็ดอ้อมไปทางด้านนั้นเนาะเฮ็ดอ้อมไปอ้อมไปอ้อมไป เพราะว่าด้านข้างทางนี้ก็แล้วมาก็เหลือแต่ดอกนี้ท่านได้ปั้นเนาะครับเริ่มจากดอกนี้ ก็ดอกที่สองก็ไปเรื่อยเนาะเพราะว่าดอกที่แซมแซมให้ผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นอยากได้แซมอีกเนาะ เหลือไปฮอดด้านหลังก็คือแล้วเนาะครับ ส้มดอกแซมนี่ก็อีกบ่หลายดอก ครับพระพุทธเจ้าปางประทานพรองค์นี้เนาะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมสนใจอยากปั้น ลักษณะนี้ปางนี้ก็ติดต่อได้เนาะครับเนาะ มาติดต่อได้ ครับพระพุทธเจ้าปางประทานพร ติดต่อได้เนาะครับเนาะถ้าหากสนใจก็เบอร์โทรก็ศูนย์หกสองเจ็ดสองหกเก้าสองศูนย์หกเนาะครับเบอร์โทร ทางนั้นก็ปางสะดุ้งม่าน ก็จะได้กลับไปเฮ็ดดอกบัวซ้อแซมอีกอยู่เนาะครับด้านนอก ดอกบัวด้านนอกแซมอีกคือกันกับ องค์นี้ละองค์นี้ก็คือแซม แซมดอกนี้เนาะให้ใหญ่ซ้ำกันกับซุ้ม นี่เนาะ ทั้งหมดก็สิเป็นสี่ชั้นพอดี ครับตัวเด็ดของพ่อใหญ่จันเนาะ เอามาฝากท่านผู้ชมงวดนี้ตัวเด็ดก็คือ เจ็ด ห้าแปดเนาะท่านผู้ชม เจ็ดห้าแปดเพิ่นว่าเจ็ดห้าแปดเนาะท่านผู้ชมอย่าลืมเด้อเจ็ดห้าแปดเพิ่นว่า งวดนี้ว่าซั่น เน้นเลยเน้นเฮ็ดเจ็ดห้าแปดเพิ่นว่าเอาหนักๆเลยว่าซั่นพ่อใหญ่จันเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าหนักส่ำใดก็อยู่กับท่านผู้ชมที่พิจารณาในการรับชมรับฟังเนาะครับ อยากรุ่นหลายก็หลายอยากรุ่นหน่อยก็หน่อยเนาะรุ่น พอหอมปากหอมคอก็รุ่นไปเนาะครับน้ำเพิ่นเพิ่นก็ได้อยู่เรื่อยพ่อใหญ่จันเนาะ งวดนี้เพิ่นได้เจ็ดห้าแปดซั่น เพิ่นมานั่งเอามือนี้เนาะก็ใกล้ที่ฮอดมือเนาะครับ ใกล้ที่ฮอดมือแล้ว อีกบ่โดนก็ฮอดวันที่หนึ่งเนาะ อีกบ่โดนก็วันที่หนึ่งธันวา เฮาก็มาลุ้นนำกัน พ่อพ่อใหญ่จันเพิ่นก็ เข้าอยู่เรื่อยเนาะพ่อใหญ่จัน พ่อใหญ่จันพ่อใหญ่วันพ่อใหญ่วันเพิ่นเฮ็ดสูตรเป็นเนาะพ่อใหญ่วันเพิ่นเฮ็ดสูตรเข้าอยู่ซุงวด พ่อใหญ่วัน แต่อันนี้ก็พ่อใหญ่จัน จันพ่อใหญ่จันพ่อใหญ่วันเนาะเพิ่นขึ้นมาภูกระโลดนี่ล่ะพ่อใหญ่จัน เพิ่นก็อยู่บ้านอื่นพุ่นล่ะเพิ่นมา ซุมื้อเนาะครับ เพิ่นสิมานั่งสมาธิอยู่ซุมื้อซุมื้อพ่อใหญ่จัน ศาลาหลังน้อยๆเมื่อคืนนี่ย่างไปเบิ่งเมื่อคืนนี่เนาะหม่องเพิ่นจุดธูปอยู่ใต้ ฐานหม่องเพิ่นนั่งจุดแล้วเพิ่นก็ขึ้นไปนั่งอยู่เทิงๆธูปหลายหลายครับ ธูปที่เป็นเป็นเป็น ที่เป็นหางธูปเนาะที่เป็นอัน ลำที่ บ่แม่นธูปตัวเทิงเนาะไฟไหม้จุดมันลงมาฮอดบ่บ่ไหม้ซุมนั้นด้ามมันเนาะ หลายคักครับเพิ่นมาจุดซุมื้อซุมื้อ คือเฮ็ดอยู่ซุปีซุมื้อเพิ่นว่าหลายปีแล้วที่ขึ้นมานั่งสมาธิอยู่นี่เนาะเพิ่นว่า เพิ่นขึ้นมานั่งเพิ่นว่าขึ้นมาเฮ็ดทุกๆมื้อบ่มีบ่ามื้อว่าซั่น ก็หลายปีแล้ว แอดก็เลยย่างไปเบิ่งเมื่อคืนนี่เนาะไต่ไฟไปเบิ่ง มีแต่ธูปเต็มอยู่กระถางใหญ่ๆเนาะครับ ที่หลายเป็นหมื่นคือใดบ่บ่ฮู้เนาะ เป็นด้ามเป็น ที่ไฟไหม้บ่หมดเนาะ เพิ่นก็ได้เจ็ดห้าแปด ท่านผู้ชมเพิ่นนั่งมือนี้เนาะเพิ่นนั่งมือนี้เพิ่นได้เจ็ดห้าแปดเนาะ ท่านผู้ชมมาลุ้นนำกันลองเบิ่ง เทียมันเข้า ขณะนี้ก็ปั้นอยู่วัดภูกระโลนบ้านหนองกรุงธรรมาเนาะครับ ถ้าหากสนใจก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปอีกเนาะ สรรหาตัวเด็ดๆมาฝากคือเก่าล่ะเพิ่นได้ตัวใดก็สิถามแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะ มื้อหนึ่งก็ได้นำพ่อใหญ่วี พ่อใหญ่วีเพิ่นฝันได้กบ เช้านี่ก็ได้ คลิปหนึ่งก็ลงนำพ่อใหญ่วันเนาะ พ่อใหญ่วันเพิ่นก็เฮ็ด คำนวณเลขเพิ่นเนาะเพิ่นก็เฮ็ดสูตรของเพิ่นเข้าอยู่ซุงวดครับพ่อใหญ่วัน แต่คลิปนี้ก็คือคลิปพ่อใหญ่จันเนาะครับ คลิปพ่อใหญ่จัน เพิ่นมานั่งสมาธิเอาซุมื้อเนาะ ได้เวลาบ่ายหนึ่งเพิ่นก็ลงเมีย ช่วงระยะเวลาบ่ายหนึ่ง ช่วงนี้แอดก็เฮ็ดงานอยู่วัดภูกระโลนเนาะครับ แล้วจากนี้ก็สิได้เฮ็ด พระปาง พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกทรงเครื่องเนาะ สององค์ ทางนี้เนาะ ก็เหลือเกศของเพิ่น กับพระหัตถ์ของเพิ่นคือมือเนาะยังท่านได้เฮ็ดท่านได้แต่งเนาะพระหัตถ์และมือเพิ่นละ ก็เครื่องประดับสังวาลของเพิ่นหลายอย่างอยู่เนาะครับที่ได้แต่งให้ องค์ทางนั้นก็สององค์คือกันเนาะครับทางนั้นก็สององค์ คันแล้วนี่ก็ยังสิได้ย้ายไปด้านเมฆเนาะครับ แล้วนี่ก็สิย้ายไปด้านเมฆ ด้านเมฆกับพญานาค สามเศียร กับพระพุทธเจ้าน้อยองค์หนึ่งเนาะบุตดาเบบี้ พระพุทธเจ้าน้อย ก็จังสิได้ย้ายมาบ้านน้อยเอ่อ บ้านบ้านคำเลาะเนาะครับเนาะจังสิได้ย้ายมาบ้านคำเลาะ คำเลาะแล้วแล้วก็สิย้ายเข้าบ้านน้อยนาดูน ก็นาดูนอีกทีนึงเนาะครับยังพญานาคอยู่ข้างถ้ำ ตัวที่สองว่าท่านได้เฮ็ดเนาะ ไปเฮ็ดตัวข้างถ้ำถ้ำตัวที่สองแล้วแล้วก็จังสิย้ายไปบ้านพรเจริญ บ้านข้อน้อยบ้านพรเจริญทางสามไส้เนาะ ทางที่เอ่อทางอำเภอสามไส้อยู่เอ่อเลาะโรงพยาบาลละ ใกล้ๆโรงพยาบาลสามไส้ จังที่ย้ายไปพูนเขาวัดอโศกธรรมรามวัดเจ้าคณะอำเภอ ต่อจากหันกติไปบ้านดงสมบูรณ์ฝากสะพานไหลหลอดเนาะ ทาง อำเภอทากันโท หากบ่มีผู้มาเขาคิ้วอีกก็ติขึ้นภูสิงห์ต่อเนาะครับ ไปเฮ็ด สร้างคู่หนึ่งอยู่วัด กลางมาลัยแล้วก็ติขึ้นภูสิงห์วัดกลางมาลัยอยู่ตีนภูทางขึ้นภูสิงห์เนาะครับวัดกลางมาลัย เฮ็ดสร้างคู่หนึ่งแล้วก็จังสิได้ขึ้นทั้งภูสิงห์ประจำอยู่พุ่นถ้าหากบ่มี คิวอีกต่อไปเนาะ เพราะทางพุ่นก็ยังพญานาคอยู่ตามบันไดสามสามคู่เนาะครับ พญานาคตามบันไดสามคู่ แล้วก็ติได้ไปเฮ็ดลิงใหญ่อีกตัวหนึ่ง ลิงตัวอยู่หน้าห้องน้ำเพิ่นเพิ่นเอาออกเนาะเพิ่นย้ายสถานที่ออกเลยเอาพระองค์องค์ใหญ่ๆมาเฮ็ดสถานที่ตั้งพระใหญ่เนาะ เพิ่นเลยท่านได้ปั้นลิงให้อีกอยู่ ก็ติไปประจำอยู่พุ่นอีกต่อไปอีกต่อไปก็ติอยู่หันหลายปีอยู่เนาะถ้าหากบ่มีคิวอีกเนาะ ถ้าหากท่านผู้ชมสนใจก็ถ้าหากอยาก มาเข้าคิวก็เชิญเด้อครับเด้อที่อยากได้ สิ่งต่างๆเนาะ ปั้นหงส์ปั้นนกยูงปั้นช้างปั้นสิบสองราศีเนาะครับเนาะนักสัตว์ เป็นพญานาคเจ็ดเศียรเก้าเศียรเป็นพระ ได้ทุกปางครับพระ ปั้นได้ทุกปางเนาะ ครับอย่าลืมนะครับเด้อเจ็ดห้าแปดของพระจันทร์เนาะ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงโชคๆกันหมาน วันที่หนึ่งธันวาเนาะครับวันที่หนึ่งธันวาก็มาลุ้นนำกันขอให้โชคโชคกันหมานเป็นเศรษฐีเนาะครับเนาะ เพิ่นว่าอย่าสะไลเสียถิ่มพระกระเดาพ่วงเก่าบัดหามีลาภก้อยยังสิได้บัดกล่าวถึงเนาะเพิ่นว่าเนาะสวัสดีครับ